ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เอาผมเตือนภัยกันต่อเลยนะฮะเรื่องราวของการสั่งของร้านค้าช่วงนี้ขายของไม่ค่อยดีหรอกครับลูกค้าสั่งมาปุ๊บโอ้โหดีใจเอาของไปส่งให้ถึงที่แต่ไม่ยอมจ่ายเงินคุณผู้ชม
ที่ร้านคนด่าเยอะมาก
สองสามีภรรยาคู่นี้ครับ
ยังยังไม่หยุดเม็ดเลยค่ะ
ขายลูกชิ้นทอดอยู่ที่ตลาดตุ้งโร่นะฮะที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
คนด่าเยอะมาก
ออกมาโพสต์เตือนภัยเขาบอกว่า
ยังยังไม่หยุดเม็ด
มีลูกค้าผู้หญิงคนหนึ่งทักแชทมาสั่งซื้อลูกชิ้นที่ร้านสองร้อยบาท
หนึ่งอะค่ะเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กเนาะแล้วก็ได้ทักมาสั่งของที่ร้านก็คือสั่งลูกชิ้น
แล้วก็บอกว่าช่วยไปส่งที่คอนโดให้หน่อยได้ไหม ที่ฉะเชิงเทรา เธอก็ดีใจสิครับสั่งลูกชิ้นตั้งสองร้อยอ่ะจ้อยและลูกค้าฝากให้เธอซื้อ
อืม
กำลังพยายามตามผู้หญิงคนนี้อยู่
บุหรี่ให้ด้วย
อา
อ้าวเธอบอกอ่ะไม่เป็นไรอย่างน้อยเขาก็สั่งลูกชิ้นเรา
น้ำส้ม ผู้หญิง
ซื้อบุหรี่ให้พร้อมกับเอาลูกชิ้นไปส่งที่ใต้คอนโด
แต่คนนี้แหละเหมือนเขากำลังพยายามตามผู้หญิงคนนี้อยู่
สักพักครับลูกค้าบอกว่าเอาพี่วางไว้ใต้คอนโดเลยเดี๋ยวหนูโอนเงินให้เธอก็ไม่ได้เอะใจอะไรเธอก็กลับมาขายของตามปกติ เวลาผ่านไปเงินก็ไม่โอนเข้ามาสักทีครับสุดท้ายตัดสินใจให้สามีกลับไปที่คอนโดอีกหนึ่งครั้งปรากฏว่าลูกชิ้นก็ยังวางอยู่ที่เดิม สักพักมีผู้หญิงคนหนึ่ง ลงมาครับเปิดประตูกำลังจะคว้าถุงลูกชิ้นไปสามีนั่งอยู่ปุ๊บ
ผู้ชาย
พอเขาเห็นผู้หญิงคนนั้นเดินถอยหลังไปเลยจอย
อืม
แล้วก็ทักแชทมาบอกพี่ๆกำลังจะโอนเงินให้จริงๆนะ
มากแล้วก็
เขาบอกเลยว่าแหมมันแปลกๆนะถ้าจะโอนให้เนี่ยมันก็ควรจะโอนให้ตั้งแต่บอกครั้งแรกแล้วนะ
นะคะเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กเนาะแล้วก็ได้
เออ
ถูกไหมฮะ
ทักมาสั่งของ
ใช่ค่ะ
เหมือนจะมาหลอกกินฟรี
ที่ร้านก็คือสั่งลูกชิ้น
อืม
ลองฟังเสียงผู้เสียหายดูฮะ
จำนวน สองร้อยบาท เออเขาให้บอกคนนั้นคนนี้โอนให้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าเออเรายังไงเออน่าจะได้เงินมั้งเราเสียเวลาไปแล้วก็เลยอ่ะอยู่ต่อเผื่อจะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายก็ไม่ได้
รอนานถึงสี่ชั่วโมงนะฮะคุณผู้ชมเธอก็เลยตัดสินใจเอาเรื่องราวทั้งหมดมาโพสต์ไว้ใน Facebook เป็นการเตือนภัยปรากฏว่าพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ฉะเชิงเทราแล้วก็พี่ๆไรเดอร์ครับที่เอาอาหารไปส่งให้กับลูกค้ามาคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันบอกอ้าว
กำลังพยายามตามผู้หญิงคนนี้ แต่คนนี้แหละเหมือนเขากำลังพยายามตามผู้หญิงคนนี้อยู่
ลูกค้าแสบอีกแล้ว ลูกค้าคนนี้ชอบมีพฤติกรรมสั่งซื้อของแล้วก็ไม่จ่ายเงิน หลอกกินฟรีอ่ะ
อืม ค่ะ
ซ้ำเติมกันอ่ะ
โอ้โฮ นี่สงสารพ่อค้าแม่ค้านะ อาระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ใช่ ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ